บรรยากาศยามเช้า ปล่อยควายออกทง บ้านเฮานี่สิมีห้วย มีห้วย ใต้บ้าน เวลาปล่อยควายก็จะย่างข้ามห้วยไป ปล่อยควายปล่อยงัว หน้าแล้งนี่นะ น้ำแห้งเบิด เหลือเล็กๆน้อยๆพอได้สอนกุ้งสอนซิวกิน ผู้ใดที่หาอยู่หากินเป็น อันป้าเม้านี่ก็จบข่าว จบข่าวก็คือสอน สอนกินบ่บ่บ่คอยได้หากินบ่ว่าย่านปิง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวคือมีแต่สี่โตบัดนี้ งัวเสาหลังเลยนี่ หรือเบิดเท่าสี่นี่บ่ ควายไปแล้วเหลือแต่งัว ปีนี้ควายเสาหลัง ออกลูกหลายโตอยู่สองสามโต แต่ว่า เสียชีวิต ตายพี่น้องตายแล้วก็เอาไปเผาเหยียบหอย ทับอิดกับแม่ตายต่อมาลูกตาย ควายเสาหลังตายสองโตปีนี้โอ้ เสาหลังว่า ตายกับเผาว่าสัตว์บ่เฮ็ดหยังเนาะมันป่วยก็ปล่อยเป็นธรรมชาติคันฉีดยมฉีดยามันบ่เซาแล้วก็ตามอายุของมันนั่นแหละเนาะ ผู้เลอเฮ็ดหยังอ่ะน่ะ เออเต้านั่นนี่ไปใส่ล่ะ โอ้ งัวส้นแตก เบิ่งห้วยเบิ่งห้องเนาะมื้อนี้เนาะ น้ำแห้งตอนนี้สิติดกับเฮือนแม่ใหญ่โท ไก่ๆนี่แหละพี่น้องพามาเบิ่ง ถัดลงไปก็จะเป็น เออถัดขึ้นไปก็จะเป็นเฮือนเอื้ออีท เฮือน เฮือนชาวแต่แล้วก็เฮือน เอื้ออีทเนาะซึ่งนะ ตรงที่ไหนนั่นแหละเนาะซึ่งเฮือนเอื้ออีท ขึ้นไป ถัดลงมาเฮือนปะแตถัดลงมาก็จะเป็นเฮือนปะโท ปะโทแล้วก็เป็นเฮือนปะจันทา แคมห้วยอันนี้เป็นท่าที่ ที่เคยมาเล่นตั้งแต่ยังน้อยตะกี้มีแต่อาบน้ำห้วยเด้บ่ได้มีน้ำก๊อก นี่อันนี้เป็นถา ถาตักน้ำแต่ว่า ปลูกกอไผ่ใส่ถามก็ลึกเนาะ บอนเล่น ลงถานั่นก็ได้ ลงถาตรงนั้นก็ได้ ตรงเฮือนป่าจันทา โอ้ยมาแล้วคือความฝัน มันคือฝันพี่น้องเพราะว่า บ่อนอาบน้ำเด้แถวนี้เล่นปู้ม่วนขนาดเลย เลิกโรงเรียนมากก็มาเล่นน้ำ ตอนค่ำมากก็มาตักน้ำ หดผัก ปลูกผักหลายตะกี้พอพ่อป้าเมาที่ปลูกผัก นี่เป็นถาตักน้ำป้าเมา แล้วก็ถาหลายๆคนนั่นแหละมึงดูพี่น้องสิให้เบิ่ง ถาน้ำถา หาบน้ำขึ้นแล้วก็เอาล้อมาอยู่ใส่อัน ใส่อันหมอหมอใหญ่ๆนะใส่กระพุ้ย ใส่กระพุ้ยพี่น้องกระพุ้ย กระพุ้ยก็กระพุ้ยที่ดำๆมันเป็นยางหมักตอยตะกี้กระพุ้ยยางหมักตอย แล้วก็ตัก ผู้และเต็มพุ้ยพอ อยู่กับป้าดำสองคน อยู่ไปนี่ไปสวนนี่แหละ ลงไปสวน แต่ก่อนนะปลูกผัก ปลูกผักหลายเหลือกินกะแบ่งให้พี่ให้น้อง ไผซื้อกะขายแต่ข้าวแต่ก่อน อันนี้ว่าถึงตอนผู้ใดแต่ป้าเมายังน้อยนะ หาบน้ำอยู่ลังโก บ่ได้ธรรมดายัง มาเบิ่งแล้วคือความฝันนี่มันหลุบไปแล้วเนาะ มันพัฒนาไป ไกลเติบละ พัฒนาไปไกลเติบใส่มีไฟฟ้าใส่ละ แต่ก่อนนั้นยังดังฟืนอยู่ ถ่านก็บ่ได้ดังสำได้ดังฟืนแต่ก่อน นี่แล้วก็สิโยมานี่ แต่ก่อนน่ะสิเป็นเส้นทางแบบว่าบ่ได้แม่นดินแดงสำได้ เป็นทางธรรมชาติแล้วก็มีหญ้าห่อหุ้มโอ้ย ธรรมชาติคักอะลิ มีทางขาวๆเป็นหอมรถถีบเที่ยวพอบ่มีรถใหญ่ ตอนป้าเมายังน้อยนะก็บ่น้อยปานใดได้สิบ สิบปีสิบเอ็ดปีสิบสองปียังบ่ได้มีรถใหญ่เที่ยวเด้ ดนๆสิเห็นรถมาแต่เมืองเทื่อหนึ่ง เด็กน้อยหุ่มเซลๆพู้นแหละ นี่ก็สิโยไปนี่ไปหดผักอยู่สวนนี่ล่ะ แต่ก่อนนะสวนบ่ทันได้แบ่ง มันก็จะใหญ่แต่ก่อนนะก็บ่ทันมี บ่ทันมีครัวตัวนี้ ครัวตัวนี้มันเห็ดยับเข้ามาหาสวนอีกเนาะแต่กี้ก็จะเป็นเนื้อที่สวนป้าเม้าบ่อนครัวนะ บ่อนครัวจะเป็นเนื้อที่สวนปลูกผักอยู่ เพราะว่า ครัวนี่ ตะกี้มันเป็นครัวใหม่แต่ก่อนนะนะเป็นครัวใหม่ มันก็จะอยู่ อาซิดกับเพละวังไต่นี่ ว่าง่ายซะแต่ก่อนนะบ่มีครัว แต่ก่อนนะบ่มีครัวทั้งสวนเบื้องนั่นเบื้องนี่ก็จะเป็นสวนเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวน พอป้าเม้าเห็ดอยู่ฝั่งนั่นก็จะเป็นสวน สวนเบิดสองฝั่ง ก็เลยสละที่ดินสวนนะเป็นเส้นทางเป็นครัว ว่าสันซะ อืมพัฒนา อันนี้ก็มันเป็นสวนของเขา อันพ่อปานวลเส้นทางตัวนี้ก็แต่ก่อนนะเส้นทางอยู่นี่ได้พี่น้อง เส้นทางอยู่นี่แต่ก่อนนะ อันนี้เพิ่นตัดใหม่ นี่เส้นทางอยู่นี่ แม่นเส้นทางอันนี้ เส้นทางเดิม มันก็สิไปใส่อันที่หอมหวยลงไปหัน นี่หอมหวยนี่เป็นเส้นทางเดิม บ้านเฮาก็มันคือความฝันนี่มาเบิ่ง แล้วก็ เอาทางมาบนนี่แล้วก็เลยเข้าเจ้าก็เลย ปะที่ดินเบื้องนี่ให้ปะนวลเละแบบแลกกันนะพอปะนวลนะพี่น้อง พอหรืออีหยังแหละจุ่มอันนี้แหละจุ่มปะนวลปะจันทานี่แหละ เส้นทางเดิมมันจะขึ้นมันแหกขึ้นมานี้ แต่ก่อนหัน เอ้ย อันนี้เป็นบ่อนเล่นป้าเม้าแต่ก่อนฮดสวนแล้วเรามาเล่นมาขี่นอนมันเป็นเส้นทาง ทางตะกี้มันบ่มีโหลดเนาะ มีแต่งัวแต่ควายหั่นแหละ นี่โอ้เล่นจนค่ำจนมืด สวนนี่ก็เคยปลูกคือกันแต่ก่อนนะ แต่พอป้าเม้ายังเนาะอันนี้ก็เป็นสวนตอนนี้ก็เป็นของอาอุ่น เป็นเป็นเป็นสวนปู่นะพี่น้องสวนปู่สวนหญ้า เห็นแคมทางมวนตีนี่ก็เป็นเส้นทางเดิม เห็นมานี่อันนี้เนี่ยเพิ่นตัดใหม่พัฒนา <coughs> เบิ่งภาพไปนำฟังป้าเม้าบรรยายไปนำ แต่ก่อนนะบ่ได้มีขี้ฝุ่นบ่ได้ง่ายได้แต่ก่อน ตั้งแต่บ่มีทางแดงบ่มีรถใหญ่ ทางนี่สิเป็นทาง แบบสิแหละนี่นี่นี่ สิเป็นเส้นทางแบบนี้อลอดแบบนี้รถถีบเที่ยวเนาะรถจักร รถจักรยานรถถีบบ้านเฮาเอิ้น เส้นทางก็สิห่อหุ้มด้วยหญ้าเขียวอุ่มทุ่มอยู่ แล้วก็สิเป็นหอมแบบนี้แต่ก่อนฮะ มาเดี๋ยวนี้มันก็ห่วย มีแต่ขี้ฝุ่นเนาะพัฒนาไปกะ พัฒนาไปก็ดี กันใจดีอีหลีก็ห่วยเนาะ ว้าย ได้ลาดปูนผลละอ้ายทำอะไรเอ่ย ห้ามเห็นยังห้าม น้องไปสบายดี สบายดี
สบายดี
ห้ามเห็นยัง
ไม่เห็นยัง
ไม่ได้เห็นยังแม่นวลเด้ลูก
อยู่ไหน
นายเออ โอ้มาคุงห้ามคือดกแท้
ดกแล้วเลย
ป้าโถ <coughs> ดกแท้เฮ้ยมาคุงนี่ฮะ
ดกแล้วเลย
เด้อยากกินของไอ้ไปเด้
กินมันไก่ชิวบดแล้ว
โอ้ยมันจะเบิดยังไผจะไปกินเบิดกินละน้อยนี่ ให้ไม่เท่านี่เด้อ
ให้ไม่เท่ากับไฮโล
มันหน่วยใหญ่เด้ของมึงห้ามของไม่เท่ามันหน่วยน้อย นี่ ป้ามาคุงมาห้ามไปคือหลายแท้ ตื่นมาต้องป้อนข้าวก่อนบ่
อืมสบายดี
ใหญ่ไว้เด้เนาะ
แม่น
ใหญ่ไว้เด้สไปนี่
สาม
โอ้ยมันสิได้ไปโรงเรียนเลยได้ดินะ มันสิได้ไปโรงเรียนเลยได้ดินะ
สามปีคือเลยคือเลย
เออใหญ่ไว้อีหลี คือจึงสูงไว้แต่เอ้ยอ้า ยืนยืนลูกยืนเลยแอวเฮาแหละ ฮะน่ะ
อืม
เออเนาะ
อืม
คือใหญ่ไว้แท้
อีน้อยนี่กับพ่ออีน้อย
เออ
ใหญ่ไว้ยังพยายามจักภาษีภาษา
<laughs> ใหญ่แต่โตบ่
เออใหญ่แต่กระโต
โอ้ยใส่ดอกแล้วมาเคลือบไม่เท่าใส่ดอกนะฮะ
ใช่
นี่ใส่ดอกแล้วเอ้าเอื้อย ว่ามันเป็นหมักแข้งมันโบแมน
คือ
มะเขือ ก็คือดีแท้ว่ะ
คอยว่ามักแข็งขึ้น
เออ
คือเป็นดอกเดียวว่ะ
ออ ดีว่ะเป็นมะเขือ ดีดีดีอันนี้มะแข้งอันนี้มะเขือโอ้ย
มักกินเขาก็มักโพดมักแตงโม
มึงนี่ มึงเนี่ย โอ้ดึงกระโปรงแม่เฒ่า
นี่นี่
อืม
นี่มาหน่อย
มาบักหำบ่
โดยสิลูก
เรียกปากกู
เอ้ยเรียบปาก <laughs> เอาคลิปนี้จะขอจบไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า โชคดีเบิดทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้ม พักนี่ก็ยังมีอยู่จนเดือนสามล่ะ ดีอีหลี
มาหน่อย